สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับมิ้วค่ะ ในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาทุกท่านนะคะ มาชมอีกหนึ่งโครงการค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ ในโครงการที่มีชื่อว่านครทองโคโลนีค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่สามารถเดินทางสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากถนนบางนาตราด ถนนเทพารักษ์ค่ะ แล้วก็ยังสามารถขึ้นทางด่วนบูรพาวิถี และก็ทางด่วนกาญจนาภิเษกได้แบบใกล้ๆด้วยนะคะสำหรับโครงการนะคะยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดและมีพี่ๆรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ตามมิ้วเข้าไปดูดีกว่านะคะว่าในตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่บ้านที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นทาวน์โฮม สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งสองแปดทับสองร้อย นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ ในตัวบ้านนะคะมาพร้อมกับความสะดวกสบายนะคะของพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยค่ะ หากเราเดินเข้ามานะคะ เราจะพบกับพื้นที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ซึ่งท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็นห้องรับแขก หรือว่าเป็นพื้นที่สำหรับดูหนังได้เลยค่ะ วางโซฟาตัวใหญ่ๆได้เลย แล้วก็สามารถวางชั้นวางทีวี ตู้โชว์ ตู้เก็บของต่างๆค่ะ เมื่อเดินลึกเข้ามานะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ สามารถใช้พื้นที่นี้ทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าห้องสำหรับรับประทานอาหารก็ได้นะคะ โดยสามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาดใหญ่ หก ที่นั่งได้เลยค่ะ และก็สามารถวางนะคะ ชั้นวางต่างๆ รวมถึงทำเป็นพื้นที่สำหรับจัดเตรียมอาหารได้ด้วยค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับการซักล้างค่ะ หรือว่าท่านใดจะต่อเติมเป็นพื้นที่สำหรับทำเป็นห้องครัวแบบครัวไทยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่ชั้นหนึ่งจะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน แล้วก็มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งทำให้ใช้งานสะดวกด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมิ้วไปดูห้องนอนที่ชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ขึ้นมาจากชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะพบกับพื้นที่ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะคะ ระหว่างทั้งสามห้องค่ะ ซึ่งสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ สามารถตกแต่งหรือว่าใช้เป็นพื้นที่ตามไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นมุมทำงาน มุมนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะไว้จัดของนะคะ วางตู้โชว์ต่างๆก็ได้ค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาชมห้องนอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถวางที่นอนขนาด หก ฟุตได้เลยสบายๆนะคะ แล้วก็ยังมีมุมสำหรับวางโต๊ะเครื่องแป้ง วางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ห้องนี้ยังมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ แล้วก็หน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ท่านสามารถเปิดออกไปค่ะ เป็นพื้นที่ระเบียงนะคะ รับลมได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำที่ชั้นสองค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ แต่ว่าจากห้อง Master Bedroom ค่ะ มีประตูที่สามารถเปิดเข้าห้องน้ำได้โดยตรงนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ แล้วก็มีการทำห้องสำหรับอาบน้ำไว้เพื่อความสะดวกในการใช้งานค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งทั้งสองห้องจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ สามารถวางเตียงขนาด สามฟุตครึ่งได้ค่ะ แล้วก็สามารถวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ภายในห้องนอนค่ะ มีกระจกสไลด์นะคะ เป็นหน้าต่างบานขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่สามารถเปิดรับลมได้ตลอดทั้งวันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านนครทองโคโลนี่ เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีสมุทรปราการ จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแพรกษา ขับตรงไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยแพรกษา สาม ขับตรงไปตามทางต่อไปอีกประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นจุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการนี้นครทองโคโลนี่ค่ะ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าจะนัดดูสถานที่จริงก็ได้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ทั้งทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้นะคะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมให้คำปรึกษา และที่สำคัญยื่นข้อเสนอขอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีโครงการสภาพนางฟ้าอื่นๆอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์หรือว่าคอนโดมิเนียมนะคะ แต่ว่า อี พี หน้านุ้จะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลากันแล้ว สวัสดีค่ะ